มาพบกับรายการ VR So นะคะ ค่ะแล้วก็จะไป สัมภาษณ์ความรู้สึกของเพื่อนๆปี 4ของวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนียะลาของเรานะคะ ก่อนที่จะจบอีกไม่กี่วันนี้นะคะ ว่าเพื่อนๆรู้สึกยังไงกันบ้าง แล้วก็อยากจะฝากอะไร ความรู้สึกดีๆอะไรที่อยากจะระบายออกมาให้เราฟังนะคะแล้วเราก็จะไปขอ3คำกับเพื่อนๆทุกๆคนเลยค่ะ ห้ามซ้ำกันนะคะ ไปกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่คนแรกค่ะ คนนี้ก่อนนะคะ คนนี้เขาซ้อมพูดมานานแล้วนะคะ สามคำว่า สามคำเหรอ สุดยอดค่ะ
สุดยอดค่ะ
สุดยอด ค่ะ ก็สามคำจริงๆนะคะ ค่ะ แล้วก็อยากจะฝากอะไรถึงเพื่อนๆบ้างคะ
ก็ ขอให้เพื่อนๆเดินทางสวัสดิภาพนะคะ แล้วก็มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ สอบสภาผ่านทุกคนค่ะ
ค่ะก็ รอบนี้นะคะ เราก็รู้สึกว่าเราจะขาวขึ้นทุกคนเลยนะคะ ค่ะไปสาวแก่น เฮียวของเรานะคะ
อะไรนี้ให้พูด
สามคำสามคำ
อ๋อสามคำอย่าลืมกัน
อย่าลืมกันค่ะ ฝากอะไรถึงเพื่อนบ้าง
ก็กลับไปอีสานหรือไม่ก็ใต้ตอนบนแล้วก็อย่าลืมกันนะคะ แล้วก็ตั้งใจอ่านหนังสือสอบสภาให้ผ่านรอบแรกก่อน แล้วก็ถ้ายังไงแต่งงานก็โทรมาบอกข่าวคราวกันบ้างนะคะ
ค่ะ คนนี้เขาก็จะ request เรื่องแต่งงานมากเลยนะคะ
ใช่แล้ว
ต่อไปเราจะไปหาน้องสาวสาวสวยของเรานะคะตีไลท์ค่ะ ขอสามคำค่ะ
ดีใจมากค่ะ
ดีใจมาก ดีใจมาก โอเค
ก็ ฝากกับเพื่อนๆก็ผ่านสภารอบแรกทุกคนนะคะ
ค่ะ คนนี้นะคะตากล้องก็รู้สึกว่าจะตั้งอกตั้งใจในการถ่ายทำมากเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะไปหาสาวสวยอีกคนหนึ่งของเรานะคะ
ยังไม่หอมอยู่ใหม่ ยังไม่หอมอยู่กะ บอซื้อ
สามคำอีแหละ
สามคำ
คือฮอตเดอร์
บอกยังเนี่ยฝาก
ก็
อีสาน
ฝากอุ้ยบอไทยพี่ข้องกับบอผู้ไทยสิเนาะอัน ก็เยอะว่าหมู่ว่าก็ขึ้นฮอดหมู่ ขึ้นฮอดหมู่หลายเด้อแล้วก็ขอให้หมู่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าลืมกันเด้อแล้วก็คันแต่งงานกะ เซิร์นการ์ดมาเด้อส่งข้าวทาง Facebook ก็ได้ถ้าจะแต่งงานแต่กะสีส่งข้าวคือกันอย่าลืมไปงานแต่งงานกันเด้อเกิดสิพาสอบสภาผ่านรอบแรกทุกคนเด้อสาธุ
สาธุนะคะ ก็รับพรนะคะ
เฮ้ย
ต่อไปค่ะเราจะมาหา ต่อไปนะคะ เราก็จะมาหามิสฟอเรนในติงเกียวในศาสตร์เรานะคะ ขอสามคำ
สามคำนะคะก็สุดดวงใจค่ะ
สุดดวงใจอ่ะฝาก
อันนี้ความหมายก็ไปแปลกันเอาเองนะคะ ก็สำหรับ ฝากเพื่อนๆนะคะ ก็กลับไปก็1 สัปดาห์ก่อนสอบสภาก็อย่าลืม มุ่งมั่นตั้งใจอ่านหนังสือนะคะสอบผ่านสภาทุกคนนะคะ
มิสฟอเรนเนี่ย
ครับ
ค่ะสมกับตำแหน่งมิสฟอเรนของเธอจริงๆเลยนะคะ ต่อไปเราก็จะมาหาเพื่อนอีกคนนึงนะคะ ที่ความยาวของผมไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยตั้งแต่ปีหนึ่งนะคะ จำแจมค่ะ
สามคำนะคะ
นี่ไงบอกให้คิดมาให้คิดมาไง
เร็วเวลามันจะหมด
สามคำนะคะ คิดถึงนะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ สอบสภาผ่านรอบแรกแล้วก็ ขอให้คิดถึงกันมากๆด้วยนะคะ แล้วก็ใครแต่งงานก่อนก็อย่าลืมส่งข่าวนะคะ
อีซิว
ขอสามคำ ข่าวทำมาหมองในแม่มุมเนี่ย
ไม่ลืมกันค่ะสามโอ้ใครติดไม่ฉันเนี่ยค่ะสามคำ
เร็วเร็วเร็ว
ขอสามคำนะคะก็จะจากแล้วนะคะก็คือ จะจากแล้วอย่างนี้ก็คือเรา
นี่พูด
แค่ตัวเนาะใจเราก็ยังอยู่ด้วยกันตลอด ก็มีอะไรก็ขอให้เพื่อนทุกคนมีความสุขนะคะกลับไปก็ตั้งใจทำงานก็ทำหน้าที่ของตัวเอง
คนนี้นะครับที่ว่าแม่ค้าขายเป็ดคนนี้แหละครับ
ค่ะต่อไปเราก็จะมาหา อ๋อค่ะ
สมาคมนี้ครับประธานสมาคมนี้แหละครับ
ขอสามคำ
โอเจตี
ขอสามคำ
เอาสามคำ
สามคำก็สามคำใช่ไหมคะ
เปิดไหม
เปิดแล้ว ทีละไฟแห้งเกินไป
ไฟแห้งแล้วแต่
ก็ สามคำใช่ไหมคะ ขึ้นยากเลยวะ มา ฮักเดอร์
ฮักสูเดอร์เอาฝากยังว่ากับมูจะหามีที่
ก็เราก็จะจบนะคะก็ ขอให้เพื่อนๆโชคดีโชคดีกับการสอบโชคดีกับการทำงานก็ขอให้ได้ที่ทำงานอย่างที่ตั้งใจแล้วก็ มีเพื่อนร่วมงานที่ดีแล้วก็ ทำงานได้อย่างราบรื่นเนาะมีความสุขในชีวิตประสบความสำเร็จในชีวิตทุกอย่าง ค่ะ
ค่ะต่อไปเราก็ มาหา รู้สึกว่าไมค์เราจะแบตหมดนะคะไม่เป็นไรค่ะพิธีกรเสียงดังนะคะ สามคำค่ะสามคำ
อย่าลืมกูค่ะ
อย่าลืมกูนะคะ
ถ้ามีอะไรก็ Facebook มาไลน์มาอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ว่า ถ้าจะมีงานแต่งนะคะ ก็ขอให้กูมีเงินเดือนก่อนนะคะ <laughs> ไม่งั้นนะคะ กินหลอยซอยเศร้ากับพ่อเนาะ แค่นี้แหละ
ค่ะก็ ใครที่รีบแต่งก็จะได้เงินในซองน้อยนะคะ ต่อไปเราก็จะไปหา
สมาคมผัวเผลอครับผม
ค่ะ เป็นนายกสมาคมนะคะ
สมาคมผัวเผลอนะครับวันนี้
ค่ะสำหรับสามคำนะคะ
เมียเพื่อนตัว
มีเสียงมีเสียง
ค่ะสำหรับสามคำนะคะ ก็คิดถึงอ่ะค่ะ
คิดถึงอ่ะ เนี่ยซ้ำกันไหมเฮ้ย
ก็ใกล้จบแล้วนะคะ ก็เราก็จะไปทำงานในต่างจังหวัดในที่เรามาจากคุณนะคะ เราก็จะคงจะคิดถึงเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะคะ ที่เราอยู่ด้วยกันมา4 ปีนะคะยังไงก็ขอให้เพื่อนทุกคนนะคะ เก็บความทรงจำดีๆที่มีให้กันนะคะ แล้วก็ถ้าใครแต่งงานก่อนนะคะ ถ้าใครแต่งงานก่อนนะคะ ก็อย่าพึ่งนะคะ อย่าพึ่งแต่งเลยนะคะ เพื่อนยังไม่มีตังค์ใส่ซองนะคะ แล้วก็ถ้าจะมีงานแต่งก็ขอไป หน้าห้านด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นแซซีนนะคะ สาวสวยอีกคนนึงนะคะ ขอสามคำค่ะ
สาวสวย
สามคำนะคะ ก็อย่าลืมเด้อนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆอย่าลืมกันนะคะ ไปทำงานที่ไหนก็ยังติดต่อกันนะคะ ก็ความรักให้เพื่อนๆเสมอค่ะขอให้เพื่อนทุกคนโชคดีนะคะ
ครับ เอาสามสิงสิ่งตังนั่งเอาที่นี่
ต่อไปนะคะก็เป็นคุณนายของเราคุณนายเพนนะคะ
<laughs> ครับอีกอาทิตย์เอา
ค่ะก็ จะพูดยังไงดีล่ะ ก็ใกล้จบแล้วนะคะ ก็ดีใจนะคะ แต่ว่าก็แอบเหงานิดๆนะคะ ที่พวกเราทั้ง 50 คนนี้ก็จะได้จากกันแล้ว เพราะว่าในการทำงานบางครั้งมันอาจจะไม่มีเวลาพบกัน แต่ว่ายังไงก็อยากให้เพื่อนๆนะคะ1 ปีนั้นคงจะได้มีกิจกรรมร่วมกันเล็กๆน้อยๆสักครั้งหนึ่งนะคะก็ขอฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะว่ายังอยู่ในใจเสมอนะคะ
สามคำเลย
ค่ะ ต่อไปเราก็จะขอสามคำ
แม่ ฟังกับพ่อก่อน
ขอสามคำใช่ไหมคะ
ครับ
ก็เหมือนเดิมนะคะ100%ค่ะ
100%
ขอให้เพื่อนๆสาสิกทุกคนนะคะ ก็
เอา
ขอให้สอบผ่านสภารอบแรกกันทุกคนนะคะ ค่ะ ก็จบไปแล้วก็อย่าลืมคิดถึงกัน ใครจะ มีข่าวดีนะคะ ก็ส่งข่าวเพื่อนทางเฟซได้นะคะ ถ้าเราว่างเราก็จะไป ต่อไปก็สาวแก้วของเรานะคะ
ก็
สามคำ
สำหรับ
สามคำกัน สามคำกัน
โชคดีนะ
โชคดีนะ
ค่ะสำหรับเพื่อนๆสาธิตทุกคนนะคะ ก็ดีใจนะคะที่ได้มารู้จักกันกับเพื่อนๆทุกคนนะ เราก็ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าหากทำอะไรให้เพื่อนๆไม่พอใจนะคะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับมิตรภาพดีๆที่เพื่อนๆมอบให้นะคะ ก็ขอให้ ก็จบไปก็ขอให้เพื่อนมีความสุขมากๆ มีชีวิตที่สมหวังนะคะ แล้วก็ขอให้ได้แฟนหล่อๆรวยๆนะคะ
จ้า
แก้วเด้อว่าสิ
ยังก่อเอื้อย
อย่าลืมไปงานแต่งอีแก้ว
ค่ะเราก็มาสาวสวยของเรานะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะสามคำนะคะ ก็มันต้องผ่าน
มึงบอกซื้อมกันแน่บอกซื้อมกันแน่
ชื่อเหรอคะชื่อหมิวค่ะ
ชื่อหมิว
สามคำนะคะ มันต้องผ่าน
มันต้องผ่านนะครับท่านผู้ชมครับ
ฝากอะไรถึงเพื่อนอีกไหมคะ
ฝากอะไรถึงมัว
ไม่มีอะไรค่ะก็คิดถึงคน
ต่อไป
มันไม่หัวใจครับอีเนี่ยไม่หัวใจ หัวใจให้เบ้าบูไปแล้ว
หัวใจมันแหลกสลายหาเด็กปีเทอมของเรานะคะ ขอสามคำ
ขอสามคำนะคะ ก็อิสระนะคะเพราะว่าเพื่อนเราคอยมาตั้ง4
อิสระ
ปีแล้วนะคะ อีกไม่ถึง10 วันนะคะ เราก็จะมีอิสระเป็นของตัวเองแล้วค่ะ แล้วก็อยากบอกให้เพื่อนๆนะคะว่าก็รักเพื่อนทุกคนนะคะ ก็ยังไงนะคะ ก็ถ้าจะติดต่ออะไรกันเนี่ยก็เฟซบุ๊กนะคะ ถ้าไม่มีเบอร์โทรค่ะยกเว้นเรื่องตังค์
เอาแม่ใหญ่เฮ้าวัดที่นี่
ต่อไปนะคะก็จะเป็นฉายามะขามข้อเดียวนะคะ
เวลาไปไหนมาไหนเขาไม่ค่อยยืนเขาชอบคลานไปครับท่านผู้ชม
ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ชื่อเหน่งนะคะ ก็อยู่ในห้องนี้ก็แบบมีแต่คนแกล้งนะคะ ปกติก็เป็นคนสวยค่ะ เพื่อนก็เลยอิจฉานะคะ ก็สำหรับ โอ้ยแบบขำๆค่ะขำๆค่ะสำหรับสามคำนะคะ ก็ ผ่านแน่ๆค่ะ
ผ่านแน่ๆ
นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนสอบผ่านสภา100%นะคะ แล้วก็ดิฉันก็ไม่ถือสาหรอกค่ะที่ผ่านมานะคะ ที่บอกว่าดิฉันเตี้ยนะคะ ก็ ดิฉันก็เป็นแบบ คนตัวเล็กอะค่ะไม่ได้มาเตี้ยนะคะ ก็เพื่อนก็ชอบล้อนะคะ ก็เกิดในช่วงรัฐบาลโกงนมนะคะ แต่ว่าไม่ใช่นะคะ เพราะว่าได้นมมาแต่ก่อนก็ให้หมากินค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะก็ตากล้องค่ะพอดีเพื่อนๆ request มาว่าอย่าถ่ายใกล้นะคะ เพราะว่าหน้าใหญ่มากนะคะ
โอ้ย
ต่อไปนะคะก็จะเป็นสาวสวยของเราสาวจีนะคะ
ค่ะสำหรับ ความรู้สึก
สามคำครับ
สามคำนะคะ ผ่าน สามคำ
อย่าเลียนแบบค่ะ
เดี๋ยวพูดความรู้สึกก่อนได้ไหมคะ
ได้เลยแล้วแต่
นะคะก็รู้สึกดีใจนะคะที่ได้มาพบเจอเพื่อนๆนะคะ ก็ทั้งที่ว่าต่างคนก็ต่างมาต่างพ่อแม่นะคะ ก็ได้มาอยู่ร่วมกันนะคะต่อจากนี้ไปแล้วก็ไม่ได้นอนเคียงข้างกันแล้วนะคะ ก็อยากจะบอกว่า รักและคิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะแม้เราบางคนอาจจะไม่ได้คอนแทคกันเท่าไหร่นะคะ แต่ความรู้สึกความห่วงใยก็มีให้กันเสมอนะคะค่ะสำหรับ สามคำที่อยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ รักเพื่อนมากค่ะ
รักเพื่อนมากนะครับท่านผู้ชมครับ สาวแป้งแซงครับคนนี้
ก็ชีก็จะไป นาคูคนเดียวนะคะ คนนั้นนะคะ
นาคูคน
ต่อไปเราก็จะมาหาคู่รัก อะไรนะคู่รักอะไรนะ
คู่รัก นิรันดร
สามคำค่ะขอสามคำ
โชคดีค่ะ ก็ อวยพรให้เพื่อนๆนะคะ โชคดีก็ ให้มีหน้าที่การงานที่ดี เจอเพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือสอบผ่านสภารอบแรกค่ะ ถ้าคิดถึงก็มาเจอกันได้นะคะที่กาฬสินธุ์
ดินดำน้ำซุ่มกันหน่อยอ้าวเส้นคนต่อไป จานโทนคนผู้หายเด้อ
เลยนะคะ
ครับก็ สามคำนะครับก็คือ สอบผ่านเด้อ นะครับก็คือขอให้เพื่อนๆนะครับสอบผ่านรอบแรกนะครับ ไปทำงานก็เจอแต่คนที่ดีๆนะครับมีสหายที่ดีนะครับก็ถ้าเกิดว่า จะไปเที่ยวทางอีสานก็บอกได้นะครับเพื่อนทางภาคใต้ ก็ สมหวังขอให้ครับ
ค่ะ ต่อไปเราก็จะมาหาคุณป๋าของเรานะคะ
ป๋าครับป๋า ป๋าเป้ยครับตอนนี้
สามคำ
จบแล้วเด้อ ก็คิดถึงเพื่อนๆนะครับ ก็จบไปแล้วก็เดี๋ยวมีโอกาสก็ อาจจะได้เจอกันอีกครั้ง ก็ คิดถึงเพื่อนๆทุกคนครับ
ทุกคนครับสังเกตนะครับ วันนี้ไม่มีนะครับ ไม่ได้เปิดหนังโป๊ดูนะครับ วันนี้
กำลังออกแบบทรงผม
เอาแบบทรงผมใหม่ครับตอนนี้
ค่ะตอนนี้ชีกำลังรักสวยรักงามนะคะ ต่อไปเราก็จะไปหาคุณแบบเนเจอร์กิฟของเรานะคะ
ฉายาเขาจ่อยเนเจอร์กิฟนะครับ
ขอสามคำค่ะ
ผ่านรอบแรกนะครับ
อะไรอีกคะ
<laughs>
ก็มีความรู้สึก ถึงจะเล็กน้อยแต่ว่าก็กินใจของเรานะคะ ต่อไปก็จะมาหา มิสป๊อปปูล่าบทนะคะ นี่ สัมภาษณ์หน่อยค่ะขอสามคำ
โสดแล้วค่ะ ตัวปาก
สามคำสามคำ
น่ารัก
ถึงฟ้าค่ะ
ไม่เป็นไรพูดเลย
น่ารักจุง
น่ารักจุงนะครับ ที่จริงเขาเรียกว่าหาผัวหมอนะครับอยากใช้สามคำนี้
ใช่
<laughs> หาผัวหมอ
หาผัวหมอนะคะ
ครับ
ค่ะฝากอะไรถึงเพื่อนๆฝากอะไรถึงเพื่อนบ้าง
ก็จะ แค่นั้นก็ไม่ต้องอะไรมากแล้วนะคะ แค่ได้หมอก็เป็นบุญเป็นวาสนาของ วงตระกูลแล้วนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะก็เป็นความรู้สึกที่อยู่ลึกๆในใจของเพื่อนๆนะคะ
บัง เล่นจีเล่นจี
ต่อไปเราก็จะมาหาหนุ่มหล่อของเรานะคะ
เล่นจีเล่นจี
ก็เป็นณเดชน์ประจำห้องของเรานะคะ กำลังหน้าเคร่งเครียดเลยนะคะ ขอสามคำค่ะ
เอาเลย
เดี๋ยวนะครับ
โอ้เพิ่มแสงเอา
สามคำครับ ก็ดีใจจังนะครับ แล้วก็สำหรับที่จะจบปี 4แล้วนะครับ ก็ ขอให้เพื่อนทุกคน
ให้ไก่แล้ว
ขอให้เพื่อนทุกคนนะครับมีความสุขมากๆนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับ
ตั้งนี่บาบัง โอเคครับเอาพิธีกรจับไม่ต่อครับผม
ค่ะต่อไปเรายังเหลือใครอีกเหลือสาวสวยอีกคนนึงนะคะที่ ใบหน้าค่อนข้างที่จะสมดุลกับลำตัวนะคะ
ขอบคุณนะ
ขอสามคำค่ะ
คิดไม่ออกเลย ขอเวลาคิดก่อนได้ปะ
ต้องคิดแบบนี้นะคะ
คิดไม่ออกอ่ะ ความจำสั้น
สามคำสามคำหนูเคยพร้อมก็ได้
รักไว้เฮ้ย
รักไว้เฮ้ยนะคะฝากอะไรถึงเพื่อนๆบ้าง
ก็ขอให้เพื่อนๆนะคะสาธิตทุกคนสวยวันสวยคืน เจอสิ่งดีๆ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆสอบผ่านสภาทุกคนนะคะ สู้ๆ ขอบคุณค่ะ
เราก็จะมาหาน้องเกรดนะคะ น้องเกรด
คนนี้ครับอาจจะแต่งงานกับเพื่อนครับคนนี้
ขอสามคำ ค่ะก็ได้ยินข่าวว่าอาแบร์กำลังจะมาขอนะคะ
ไอ้ยะ
ถ้าพูดอย่างนี้นะ
ขอสามคำหยุด
สามคำเหรอ
ได้ผัวแล้ว
นั่นน่ะร้องยังไงนะ อสุจิแข็งแรง โอ้ย
สามคำ
สามคำกันไม่เคยร้องเพลง
สามคำเหรอ สามคำเหรอ ดักไง ดักไม่ใช่สามคำเหรอ เฮ้ยคิดไม่ออกไม่ติดไว้ก่อนนะ
ไม่ได้แล้วคนสุดท้ายมันจะติดขนาดไหนปีหน้าไหม
ไม่ได้ เปลืองเวลามากเลยกินมามากกว่าเพื่อน
โอเคสามคำนะบึ้มบึ้มบึ้มนะคะมอบให้กับ
โอ้สามจังหวัด สามจังหวัดครับผู้ชมครับ
มอบให้กับศาสตร์10ทุกคนนะคะว่าแต่ละคนนะคะบึ้มกันทุกคนนะคะ
โอ้
แค่นี้แหละ
ครับ
เดี๋ยวไอ้บอลไปฟ้ามาฟ้า
มาเร็วเร็ว
ที่พวกแกเดิน งานยังไม่สัมภาษณ์เดี๋ยวไปหาคนเก่งเหรียญทองของเรานะคะ
โอ้ยสาดเนาะ
หักสุคนหักสุคน
หักสุคน
แล้วก็ความรู้สึกให้เพื่อนๆ
ก็คิดถึงเพื่อนๆทุกคนที่จริงไม่อยากจากเลยแต่ว่าก็ต้องจบ
ตอนนี้นะคะ
เอาละแล้วสิไห้ไว้ยัง
ความรู้สึกสั้นมากเลยนะคะก็เพื่อนก็ทอดน้ำตาแตกง่ายนะคะ แต่ยังเหลือใครอีกยังไม่สัมภาษณ์สัมภาษณ์หมดแล้วนะ
สรุป
ค่ะสรุปนะคะก็ เพื่อนๆทุกคนนะคะก็ ยังมีความรักความคิดถึงกันให้กันอยู่ตลอดเวลานะคะก็ยังไงพวกเรานะคะก็ยังจะติดต่อกันทาง Facebook นะคะสำหรับความรู้สึกของดิฉันเองนะคะ ก็ วันนี้ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในวิดีโอนี้นะคะก็ คิดถึงเพื่อนๆทุกคนนะคะแล้วก็ถ้าแต่งงานเมื่อไหร่เดี๋ยวจะส่งข่าวไปบอกนะคะ
ครับผม
ต่อไปนะคะก็จะเป็นความรู้สึกของตากล้องของเรานะคะหนุ่มหล่อค่ะเพื่อนภาคของเรานะคะ
เพื่อนภาคนะครับผม ในความคิดผมเนี่ยดีใจเนาะดีใจหุ้มหุ้มขึ้นน้ำห้อนอันห้อนอุ่นนั่นแหละเด้อแต่ว่าเห็นหมู่พวกอยู่นำกันก็มีความสุขเด้นะ บางคนก็หน้าตาดังหน้าทางดังคมขึ้นเด้ บางคนนี่มีผู้บ่าวกันหลายหลายเด้ เนาะแต่ว่าก็ดีใจเหมือนกันน้ำหมู่มีพวกกันล่ะเด้อผู้ใดแต่งงานก็บ่ต้องบอกเขาเด้อเขาขี้ยาที่ไหนเงินเด้อบ่ต้องบอกเขา
ค่ะสังเกตดูนะคะน้ำหนักชีขึ้นมา10 กิโลนะคะ
นี่เบิ่งคนนี้เด้อนี่เป็นหมู่ฮักหมู่แพงหมู่มีแห้งน้ำกันนี่แต่สมัยว่าที่แรกๆนี่หน้าดำขึ้นกับปีนี่เด้อแต่ว่า พอใหญ่ขึ้นมานี่หน้าทางดังคมหน้าขาวไหลซิวขนาดนี้
พูดอะไร
บ่สู่ฟังซื่อแต่ว่าก็ดีใจในหมู่หลายๆคนบางคนอยู่หอได้กินผงชูรสหลายหัวเถือกหัวล้านไปกันนี่
เปิดแล้วพ่อฟังหนักเด้อ แล้วรถบ้านน่ะ
บางคนก็ดีใจ
มาหันหน้าทางนี้แสงมันจะได้เข้ามึงมาอยู่นี่ มันจะได้ขาวๆ
พูดละคนกับบี้ออบี้ออเดอร์ฮอตบีซี่
ค่ะ10 กิโลนะคะก็ สังเกตดูนะคะ
ดูตรงนี้ค่ะดูเลยนะคะมันจะแตกนะคะดูตูดค่ะตูดตูดตูดค่ะเบิกคนมาจากแม่ตูดเด้อ
ก็กางเกงปีกไปหลายตัวแล้วค่ะ
เมื่อวาน
อยากเดี๋ยวอยากเก้าเด้อพ่อแม่มาว่าฝากไว้
ที่สำคัญอันจบไปผมบอกแม่ผมว่าของขวัญมือจบนี่บ่แม่นว่ารถล่าเด้เป็นกางเกงใหม่เด้ครับผมบอกแม่ผมจังสั่นเด้
บ้านน้องพ่อกับแม่
บอกว่ากันวันนี้บอกว่ากับแม่เด้อครับ
ของขวัญเกิดเอาไว้พ่อไอ้แม่ โอ้พี่แม่มันเกิดมันจบเด้อแต่เราคนไม่ง่ายนะทองบาทนึงเด้อไม่ง่ายว่าซื้อทองบาทนึงอย่าลืมเจ้าก็อย่าลืมเด้อคือกันทองคนละบาทคนละบาทเอามันเลยแสดงบอกว่าเราพี่เธอทองทองมันจะได้หลายละเราเธอเงินแทนเอาซอยเงินแทนแสดงแล้วนะ
จบที่นี่
หันมาทางนี้ได้ไหมคะ ค่ะสำหรับการถ่ายทำของเราในวันนี้นะคะ ก็ขอเสร็จสิ้นเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็คิดถึงกันมากนะคะ บ๊ายบาย
ไปครับ
เธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่า ศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูงมือ วันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไปวันที่เธอรับฟัง อีกนานไหมฉันก็ไม่รู้ อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี ไม่เคยไม่คิดถึงเธอ